นายล้นผาอิน เลขานุการคณะกรรมการกรได้มีนโยบายให้มีการสนับสนุน ในการเป็นการเพิ่มช่องทางจำหน่ายสินค้าของสมาชิกสหกรณ์ สมาชิกสหกรณ์กับผู้บริโภคโดย
เกษตรเมืองอุดรธานี ผู้จัดการผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ งานตลาดเกษตรว่า ตลาด หน้าสำนักงานเกษตรจังหวัด ซึ่งก็ขณะนี้เราได้เปลี่ยนตามนโยบายของรัฐบาลก็คือ ว่าเป็นอีกนโยบายหนึ่งเป็นลักษณะตลาดเกษตรกรโดยของกรมโดย เฉพาะยุค
ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการนะครับนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ประธานชมหน่อยเชิญนิดนึงลอง
เอาเลย
อยู่บ้านอะไรอยู่บ้านอะไรนะ ที่ไหนบ้างนะ
ไข่เค็มครับแรก40 บาท
แล้วปลาส้ม ปลา ทุกวันไหม
ทุกอาทิตย์
จะไม่เชื่ออะไรถ้าไม่ได้ชิม
190แพงไม่กด เยอะแยะเลย
นี่อะไรข้าวใช่ไหมครับ
ข้าวผสมตัวนี้จะเป็นตัวผสมนะคะ
เริ่มจากปลูกครับ3 เดือนครับ บนมันเริ่มหดน้ำของมันนะ
น้ำมันสำลักน้ำ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ
ราคาเดียวกันไล่ ถ้าคน
ถ้าว่าเป็นพักนี่คือนักสีท่านึงจ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แกขายอยู่ไหนปกติ ก็สามารถที่จะมาซื้อ ของกระทรวงเกษตรแต่ว่าวันนี้เป็นการขับเคลื่อนของกรมส่งเสริมสหกรณ์